สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอีกแล้วห่างหายไปอีกแล้วนะคะ กลับมาคลิปนี้นะคะ มาพร้อมกับความกินทุกคนเมื่อกี้อย่างที่เห็นไปแล้วเนาะนิดๆหน่อยๆก็ช่วงนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเนาะก็คือที่ฟินแลนด์นะคะเขามีแบบว่าการปิดร้านอาหารนะทุกคนแต่ว่าเราสามารถที่แบบว่าไปซื้อแล้วก็แบบคล้ายๆแบบ take away อะไรประมาณเนี้ยเออไม่ว่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะปกติคนก็จะเข้าไปกินได้อะไรเงี้ยเออ ทางเราก็เลยไปเอาซูชิมากินค่ะ ก็คืออาหารเที่ยงเนี่ยแหละทุกคนก็จะประมาณสิบยูโรนิดๆอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกว่าให้กล่องออกมาก็จะมีแบบกล่องแบบนี้เนาะสำหรับใส่สลัดนะคะ แต่เราจะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็เป็นกล่องโฟมแบบนี้นะทุกคน แล้วก็อันนี้คือกล่องใส่ซูชิโดยเฉพาะนะแล้วก็จะมีกล่องเล็กๆแบบนี้ติ๊งอย่างนี้นะคะ อันนี้บี้ใส่วาซาบิมา เข้าเรื่องเลยนะแล้วก็อันนี้ใส่ สาหร่ายแล้วก็ขิงดอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโชยุนะคะ แล้วก็บีซื้อ ซื้อแซลมอนมานะคะ ชิ้นเดียว ชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวสี่ยูโรก็ประมาณสี่ยูโรกว่าๆก็อะประมาณสองร้อยบาทอะทุกคนเอออันเนี้ยคือเขาเอาก้างเอาอะไรออกให้เราแล้วก็เฉือนแบบเออเสร็จสรรพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแพงนิดนึงทุกคนอืมถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากอยากจะบอกว่าซื้อเป็นชิ้นมาแล้วก็ทำเอง แต่ว่าคือเราแบบเรารีบเราหิวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็สักประมาณกี่โมงแล้ววะจะบ่ายสองแล้วทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเนาะเออกินแต่กาแฟไปนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าอุ้ยตอนนี้มีความตั้งกล้องยากมากเลย ไม่รู้จะตั้งยังไงทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวขอหามุมแป๊บ นี่มาค่ะเดี๋ยวบีจะเปิดให้ทุกคนดูกล่องโฟมมีอะไรบ้าง อันนี้ว่าซูชิหนึ่งกล่องเลยใช่ไหมเนี่ยค่ะ ดูน่ากินมาก เดี๋ยวให้ดูดีๆดีกว่า คือน่ากินมากทุกคนอืม อืม อู้ ดูค่ะ น่ากินมาก โอเค แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ กล่องโฟม บีก็ใส่ซูชิมาอีกทุกคนก็มีถามเขาว่าเธอมันจำเป็นไหมที่ต้องเอาแบบว่าอาหารมาอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยจำเป็นต้องสำหรับอาหารเลยหรือเปล่าเขาบอกไม่จำเป็นเธอเพราะบางคนน่ะเข้ามากินอาหารเที่ยงเนี้ยเขาก็จะกินเฉพาะอาหารที่แบบว่าเป็นผัดเป็นอะไรเงี้ยเนาะก็คือจะไม่กินซูชิเลยเขาบอกว่าก็แล้วแต่อยากได้อะไรก็แบบว่าเออตักเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ในนี้นะคะเขาจะให้ใส่สลัดเนาะแต่ว่าบีไม่ได้เอาสลัดมาไงทุกคนแต่ว่าเอาเอาไอ้นี่มา พลิกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นมะกอกแค่นี้เองเนาะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย สับปะรดเออนั่นแหละแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อผัดเนื้อนะคะอันนี้ผัดเนื้อเนาะอืมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบแค่เป็ดสามสี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะไหนลองชิมเป็ดดูก่อน อืมคือเรารู้ไงว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนอืมนั่นแหละ ก็ เดี๋ยวเรามากินซูชิกันเลยแต่คือแบบว่า ดูวี วาซาบิ เต็ม อืม นะคะ มาทุกคนหวังว่าจะเห็นกันนะคือตั้งกล้องยากมากเลย มาค่ะ ขอกินในที่ตัวเองซื้อมาก่อน อันนี้นะคะบีซื้อมาแบบสดๆเนาะแล้วก็เอามาล้างเกลือเนาะล้างเกลือนานพอสมควรละถูๆเลยไถไปนะคะอืม ทุกคน ดีมาก อืม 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 บีชอบซูชิที่เขาทำแบบนี้ทุกคนอืม มีแบบว่า กัสติเกะ อะไรนะ อืม อืม ไม่เผ็ด มันจะเปรี้ยว
Terve, terve. Onko se himassa?
อืม
Vai onko se vielä jossain?
อืม อืม ดีมาก
Aa. No, onhan siinä nyt yhtä vikakeikkaa niinku.
สด มาก อืม
Sen takia se olit siellä Hollolassa.
โอ้โห
Niin.
อืม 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 ข้าวมีความนุ่มมาก อืม อืม ขออภัยนะคะทุกคนบีไม่ได้พูดว่าบีหิว หิวเนี่ย อืม
No, selvä, kyllä
อืม อันนี้คือเกี๊ยวซ่านะคะ เบียร์มันแค่สามชิ้นเองอะ ถ้ากินที่ร้านอาจจะกินเยอะกว่านี้แต่คือตอนนี้นั่งกินไม่ได้เลย อืม กินแล้วร้อนอะมันจะอร่อยมาก
No niinhän se aina on tehnyt.
ๆอืม
Sehän on tehnyt niin, niin kuin iän ajan, niin kuin mitä minä muistan, niin kuin, että sehän aina aika lyhyesti, ei se välttämättä ole Jori, Jori vaan
อื ม อ่ะมา
tavallaan lyhyesti ja jättää, sillä ei käy sen.
ทุกคน คลิปนี้บีมีความฟินมากเลยอืม อืม อืมอ่ะเดี๋ยวเรามา อันนี้คือปลาหมึก อืม อืม หมึก อันนี้เป็นข้างบนเขาราดซอสอ่ะ ซอสพริกพริกหวานนะทุกคนซอสหวานอืม
Se tosiaan saattaa kysyä ja se yleensä kysyy niin, kuin niin tarkasti vertaa
อืม อืม
Oo, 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 siellä se on, se on alkaa. Se on käynyt tuossa niin, niin se aika tiedetty jo, että se, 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 niin, niin saattaa
ดีมาก
vähän hämäriä, mutta nyt sitten niin tosiaan muutakin
มาทุกคนบีเรียกเลี้ยงขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆ
Vuosi, että olemaan siinä ehkä viisitoista kaksikymmentä metriä, kun mä määrään sen kahvilan. Se on, se on, se on neljä kertaa
บีปลูกถั่วถั่วเขียว อืมเกี๊ยวซ่าอีก อันนี้คือบิลล่าซอสมาแล้วเนาะ อืม
Voi olla.
เกี๊ยวซ่าจะแบบว่าที่เรากินที่เมืองไทยเลยอะทุกคนอืม
Näin.
อร่อยหอม
No, niin, niin, kyllä merkit on vähän siihen suuntaan kallellaan tavallaan. Että ja, ja niin kuin myöskin mietittiin sitä, että, että tota, viime
อืม อืม
saattanut olla siellä.
อืม
Joo, ja sitten toi on tietyllä lailla
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
silleen sujuvasti tajuta.
Ei yhtään. Joo.
อืม เป็นคนที่ชอบกินซูชิมาก
Juu, juu, niin, niin, se on se
บางคนก็ไม่กินเลยเนาะเพราะมันเป็นปลาดิบ อืม ข้าวนิ่มมากอืม เหมือนว่าข้าวอ่ะจะก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงเนาะ อืม
Ai niin kerta. Kerkiä. Joo, joo, ei, niin joo.
อืม อืม สดมาก โอ้ยสอง เต็มเหมือนเดิมจ้ะ อะไรเนี่ยสิบกว่านาทีแล้วโอ้โห มีความงงมากสำหรับคนที่ทำคลิปกินเนาะ คือบีไม่สามารถที่จะแบบว่าไม่ตัดต่อได้เลยนะทุกคนเพราะว่าบีใช้เวลาเคี้ยวนานพอสมควร คือคนที่ทำคลิปกินแล้วไม่ตัดต่อนี่คือแบบสุดยอดเลยเนาะแบบสิบกว่านาทีก็กินหมดแล้วอะไรเงี้ยเออคือแบบเป็นนักกินโดยเฉพาะไอเราไม่ใช่ บีต้องการที่จะแบบว่าเคี้ยวให้มันมีความแบบว่าลิ้มรสไปในตัวอะไรเงี้ยนะอืม
Paikan puolelle se on niinku
มันก็จะแบบว่าได้ รสชาติและความรู้สึกที่แบบว่าอืม อืมอร่อย เนี่ยลืมถามพี่ติ๊กเลยกินเปล่า แต่เหลือซูชิให้ อืมโอเคอืม
Ei, joo, se menee paljon, paljon menee. Mutta toi tuulen suunta on vaan sellainen, että se olisi niinku jossain määrin niinku säätä.
อืมเริ่มอิ่มแล้วจ้า
Se on niin hänessä ja sitten kun on hyvin paikallinen ja se voi olla niin hetkellinen, että, että vaikea sanoa,
แต่ก็ถือว่ากินเร็วเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า
että liikaa.
หิวอืมเลยไม่ได้เมามอยเลย บีก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานแล้วก็ยุ่งมากๆเลยเนาะบีก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกคนดูเพราะคือแบบเวลาเรากลับมาบ้านอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เพลียทุกคนคือไม่มีแรงทำคลิปเอาจริงๆนะแล้วก็อากาศแบบเนี้ยคือมันไม่มีแดดอะมันก็เลยทำให้เราแบบเศร้าหมองแบบหดหู่แบบเออไม่รู้จะทำคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะว่า บางทีถ้าสมมติว่าบีทำเอ่อบีกินอะไรที่มันแบบมันแบบ
Päästä kokeilemaan niin
เขาเรียกว่าอะไรที่มันไม่ได้กินบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีบีก็อยากจะบอกว่า
Jaksaa sen
คือใช้เวลากับการกินนั้นแล้วก็แบบว่าให้มันได้รับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออบีก็เลยไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูนะอืม
toinen ei, pääse kokeilemaan.
อย่างเช่นว่า ตอนนั้นบีทำ ขากบทอดกระเทียมมันอร่อยมากเลยทุกคนคืออร่อยมากๆจริงนะบีก็บอกว่าโอ้คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยคือแบบ กินแบบช้าๆเนิบๆให้มันได้รสให้มันแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ feel มันอะคืออยากจะนั่งกินแบบนั้นไปเรื่อยๆทุกคนเออนั่นแหละถ้าสมมติว่าพี่ทำคลิปอะมันต้องแบบเร็วนิดนึงใช่ไหมเพราะไม่งั้นเวลามันก็ไปอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยอืม นั่นนะคะวันนี้ก็
Ei toimi. Se, se mikä on kauempaa, niin se
จะประมาณนี้แหละ มากินยั่วๆแล้วก็เดี๋ยวจะจากไปแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามนะคะสำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกดนะคะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยให้มันสั่นๆเนาะไว้บีอัปเดตคลิปข้างหน้านะคะก็จะได้รีบเข้ามาดูกันเนาะแล้วก็บีขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมาจริงๆแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะบีมี Facebook Fanpage ด้วยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันเนาะตามนี้เลย
Jos ei ole mitään, jos on
บี Finland Fanpage นะคะก็เข้าไปติดตามกันได้แล้วก็รวมไปถึง ไอ จี ด้วยเนาะก็บีอัพเกือบทุกวันแหละอืมบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อิ่มแล้วทำอะไรเหรอตอนเนี้ยเดี๋ยวขอดื่มชาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอนหลังเหมือนเดิมค่ะเลิกงานมาปุ๊บก็กินข้าวแล้วก็เอนหลังเอนหลังเสร็จปุ๊บก็ออกไปเดินแล้วก็กลับมาแล้วก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จปุ๊บก็จะมาดูนักร้องข้ามกำแพงเอออะไรประมาณนี้ทุกคนก็จะประมาณเนี้ยวนๆอยู่เนาะไว้เจอกันบ๊ายบาย คิดถึงนะทุกคนคิดถึงนะคะ หนาวแล้วเนี่ยข้างนอกก็หนาวหนาวทุกคน โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เก็บเห็ดเนี่ยหิมะไม่ละลายก็ ยังต้องรอต่อไปนะคะสำหรับคนที่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เก็บเห็ดพี่บี ก็เดี๋ยวรอหิมะละลายทุกคนบีไม่พลาดหรอกบีอะมือหนึ่ง ลงคลิปก่อนใครเลย ไปส่องตั้งแต่หิมะยังไม่ละลายเลย เอาไม้ไปตีให้หิมะมันละลาย